มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเส็งไทยกันนะคะ วันนี้ร้านเส็งไทยก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะคะ
เนื่องในวันอะไรวันพ่อ
วันพ่อนะคะ
ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนของร้านเส็งไทยด้วยนะครับ ชุดนักเรียนเสื้อผ้าหมวกรองเท้า เพียบเลยนะครับ โอเค
อร่อยมากเลยค่ะ ขอให้ร้านเส็งไทยร่ำๆรวยๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
ถามคนชิมว่าอร่อยไหม
ร้านเส็งไทยครับ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเข้าปีที่ 7 ในวันที่ 5 ธันวาคือวันพ่อ สาธุสาธุครับ ข้างตลาดสดเทศบาลบ่อพลอย ขับรถเข้ามาเจอเลยครับ ขอบคุณผู้ใจบุญ ขอบคุณพี่น้องพ้องพี่ ขอบคุณหลาย ๆ ท่าน นะครับ ต้องสาธุสาธุ เจ้าของร้านครับ สาธุสาธุนะครับ อันนี้ลูกหลานลูกหลาน ลูกหลานอันนี้ลูกสาว นะครับ คนมาเพียบเลยครับ สาธุสาธุนะฮะ ให้ทานที่นี่นะครับ ห้ามขนกลับนะครับ ถ้าขนกลับคนอื่นจะไม่ได้กินนะครับ ทั่วถึงทั่วถึง
อร่อยเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
เบิ้ลครับเบิ้ลครับเบิ้ลครับ
อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะครับเดี๋ยวพี่น้องพี่
มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเส็งไทยกันนะคะ วันนี้ร้านเส็งไทยก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เข้าสู่ปีที่7แล้วนะคะ
เนื่องในวันอะไรวันพ่อ
วันพ่อนะคะ
ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนของร้านเส็งไทยด้วยนะครับ ชุดนักเรียนเสื้อผ้าหมวกรองเท้า เพียบเลยนะครับ โอเค
อร่อยมากเลยค่ะ ขอให้ร้านเส็งไทยร่ำๆรวยๆนะคะเงินทองไหลมาเทมานะจ๊ะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
สาธุสาธุสาธุ อิ่มจัง ตังอยู่ครบ ต้องขอบคุณร้านเส็งไทย ผู้ใจบุญ ทั้งเพื่อนพ้องน้องพี่ ทั้งคุณโต แล้วก็ คุณแม่ที่นั่งอยู่เสื้อขาวเจ้าของร้านรุ่นเก่าแก่ร้านเส็งไทยนะฮะแล้วก็มารุ่นลูกนะฮะนี่รุ่นลูกมาบริหารงานอยู่ แล้วก็เพื่อนๆนะฮะต้องขอบคุณมากๆเลย นะครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็นลูกสาวร้านเส็งไทยนะฮะสาวร้านเส็งไทย ก็มาอันนี้ก็เมียคุณโตนะฮะมาช่วยด้วยทุกปีนะครับนี่ครับนี่
ค่ะมาจากเขาสมิงค่ะ
จากเขาสมิงก็มาด้วยนะครับ เป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องพ้องพี่นะมาช่วยกันมาช่วยกันนะครับ ภายในร้านอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะร้านเส็งไทย ครบวงจรชุดนักเรียนรองเท้ากระเป๋าหมวก มีหมดทุกอย่างกระมังหม้อไหและที่สำคัญอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย มีครบหมดเหมือนกัน มาดูกันนะครับ ร้านเส็งไทยวันนี้ขอบคุณมาก เข้าสู่ปีที่7
ครับเสลายก๊อตครับรอบไหนแล้วครับเสลายก๊อตครับเสลายก๊อตรอบไหนแล้ว
นะครับ อันนี้ก็โซนอยู่กับทางเจ้าของร้านนะหิวนะหิวนะครับหิวนะครับ สาธุต้องสาธุเฮียด้วยนะครับวันนี้ โอเคนะครับสำหรับปีนี้ bye bye ทุกคนขอเสียงหน่อย <laughs> เอาแม่ครัว ขอเสียงหน่อย ขอให้รวยๆครับนะครับไปครับขอให้รวยๆนะครับ